ปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเจ้าของแชมป์เนี่ยค่าน้ำหรือว่าค่าน้ำหนักเนี่ยไม่ผ่านกลับกลายเป็นว่าเสียแชมป์โดยทันที ซึ่งเท่าที่เข้าใจตอนนี้เนี่ยซูเปอร์เล็กเนี่ยเสียแชมป์ไปแล้ว เจ้าของแชมป์เสียแชมป์ไปปุ๊บแชมป์เฉพาะกาลกลับกลายเป็นแชมป์ตัวจริง แต่ณตอนนี้เนี่ยนาบิลก็ยังไม่ใช่แชมป์ตัวจริง
น้องนาบิลน่าสงสารสุดท้ายทำทุกอย่างเป๊ะชนะก็ชนะน้ำหนักก็ทำมาแล้วเต็งไม่ได้แชมป์แล้วคือต้องมารออีกคนนึงเพื่อที่จะให้เขาทำตามสิ่งที่เขาควรทำเหรอถึงจะได้รับในสิ่งที่เป็นของตัวเอง
อันนี้คือไม่รู้นะว่าแบบไหนมันเป็นคำพูดของบอสชาตรีบอสชาตรีออกมาพูดว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วซูเปอร์เล็กเนี่ยไม่อยากชกด้วยซ้ำทีมงานของ ONE เนี่ยต้องไปคุยต้องไปหาต้องไปเจรจาหาตรงกลางว่าจะแบบไหนดี เพราะว่าคู่นี้มันไม่ต่อยไม่ได้ คนอยากดู อันนี้ไม่ได้ไปกล่าวหาว่าซูเปอร์เล็กไม่กล้าต่อยนะ
อันนี้เป็นคำพูดของคุณชาตรีนะ
ใช่ใช่
มันก็แปลกแล้วทำไมถึงไม่อยากชกอ่ะ
นักมวยไทยมันถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆว่าถ้าร่างกายไม่เต็มร้อยอย่าต่อยเลยเดี๋ยวมันจะเสียฟอร์มถูกปะ
อันนี้จริงจริงจริง
เพราะฉะนั้นบางครั้งมันก็จะมีเรื่องนี้ว่าร่างกายไม่ดีไม่อยากต่อยดีกว่าจำได้ไหมของไฟที่รถถังต้องต่อยกับซูเปอร์เล็กพี่เอออกมาพูดเลยว่าจริง ๆ ไม่น่าให้ต่อยเลยร่างกายไม่พร้อมเราไม่น่าจะได้ต่อยกันต่อน้ำหนักอีกแต่สุดท้ายทำเพื่อรายการแต่พอทำเพื่อรายการสุดท้ายเป็นไงแพ้แล้วมันก็เสียสถิติ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เขาคิดได้เหมือนกัน
แต่จริงๆอะลีโอมองว่ามันเป็นความสวยงามของมวยนี่แหละบางทีมีคนหนึ่งที่ไม่ควรชนะแต่กลับกลายชนะได้ในวันนั้นเพราะว่าอีกคนหนึ่งอ่ะไม่ได้เต็มร้อยในการซ้อมใช่ไหมซึ่งการขึ้นเวทีเนี่ยมันเป็นแบบ
ถูก
final test ก็คือข้อสอบสุดท้ายถูกไหมแต่ว่าจริงๆอ่ะก็คือเราเริ่มเรียนตั้งแต่ซ้อมแล้วถ้าคุณซ้อมไม่ดีก็คือข้อสอบเนี่ยมันไม่มีทางที่จะผ่านอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็มองว่ามันก็ไม่ควรถ้าตามหลักการยังไงก็ตามมันควรจะขึ้นชกอ่ะสุดท้ายซูเปอร์เล็กขึ้นชกก็คือสอบไม่ผ่าน
ใช่